แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เมื่อวานเข้าตัวเน้น สามสอง ครับผม ตามต่อวันนี้เด่น สาม รอง ห้า ตัวเน้น สามห้า กับ ห้าห้า ครับผม รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผม ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับ อาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับผม สำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับ เฉพาะกิจครับผม สี่โมงครึ่งพิเศษ ห้าโมงครึ่งปกติ หกโมงครึ่งแล้วก็ วี ไอ พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เมื่อวานนั้นให้เด่นแปดรองสามครับผม สามตัว สามแปดเก้า กับ สามสามสอง นะครับ สองตัว แปดสาม แปดเก้า สามสอง สามสาม สามเก้า ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผม เฉพาะกิจ สี่โมงครึ่งครับผม เก้าสี่ห้า กับ แปดสอง ครับผม รอบนี้ก็จะเข้าวิ่งรูดแปดนะครับผม วิ่งรูดแปดล่างครับผม รอบพิเศษครับผมห้าโมงครึ่งนะครับผมแปดสี่แปดกับสามเจ็ดครับรอบนี้ก็ได้วิ่งรูดแปดบนครับผมแล้วก็วิ่งรูดสามล่างนะครับผมเจาะไม่เข้าครับผมวิ่งรูดนี่เข้าล่างบนนะครับผม รอบปกติครับผมหกโมงครึ่งนะครับผมหนึ่งสามศูนย์กับสามสองครับรอบนี้ก็จะเข้าวิ่งรูดสามครับผมล่างบนนะครับผมแล้วก็สายเจาะจะเข้าสามสอง สองตัวล่างครับผมเป็นตัวเน้นด้วยนะครับผม รอบ VIP ครับผมทุ่มครึ่งนะครับผมสองศูนย์แปดกับหกสองครับก็ได้วิ่งรูดแปดบนครับผม สรุปครับผมสรุปสายวิ่งรูดนี้จะเข้าทุกรอบเลยนะครับผม สายวิ่งรูดนี้จะเข้าทุกรอบเลยโดยเฉพาะรอบพิเศษกับรอบปกติครับผมวิ่งรูดนี้เข้าล่างบนนะครับผม แล้วก็สายเจาะจะเข้าสามสองรอบปกติครับผมสองตัวล่างครับเป็นอ่าสองตัวเน้นด้วยนะครับผมอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยครับผม สำหรับวันนี้ครับผม สำหรับวันนี้นะครับแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมครับเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบห้าครับผมพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นสามครับผม เด่นสามรองเป็นห้านะครับ เด่นสามรองห้าครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวนี้ได้เก้าสามห้าครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ครับผมสามห้าห้าครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาเก้าสามห้าครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สามห้าห้าครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นสามครับผมเด่นสามเด่นสามตัวเก้าสามห้านะครับผมก็จะตัดสองตัวเด่นได้สามห้าครับผม สามห้ากับสามเก้านะครับผม รองห้าครับผมรองห้ารองสามตัวสามห้าห้านะครับก็จะตัดสองตัวรองได้ห้าสองครับผม ห้าสองนี่ก็จะแปลงมาจากห้าห้านะครับผมห้าสองตัวครับ สุดท้ายเลยยกมาจากชุดเด่นครับผมห้าเก้าครับ วันนี้ก็ไม่เหลือตัวกันนะครับผมวันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผม นอยรวมนะครับเฉพาะกิจครับผมสี่โมงครึ่งพิเศษห้าโมงครึ่งปกติหกโมงครึ่งแล้วก็ วี พี ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่สิบห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ วันนี้ได้เด่นสามรองห้าครับผม เด่นสามตัวเก้าสามห้ารองสามตัวสามห้าห้าครับผม เด่นสามรองห้านะครับเด่นสามตัวเก้าสามห้ารองสามตัวสามห้าห้าครับผม เด่นสองตัวครับผมสามห้าสามเก้ารองสองตัวห้าสองห้าห้าห้าเก้าตัวกันไม่มีครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับสามห้าสามเก้ารองสองตัวห้าสองห้าห้าห้าเก้าตัวกันไม่มีครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นสามรองห้านะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นสามรองห้าก่อนนำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามห้าครับผม สามห้ากับห้าห้านะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่สามห้ากับห้าห้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ